ดูคนลงเรือ เดินง่ายลงง่ายมีทางลงเรือมีที่จับลงไปด้วย น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ขึ้นเยอะมาก พี่น้องระดับถนนแล้วนะ ระดับน้ำโขงขึ้น ใต้กล้องอยู่ค่ะ อยู่ใต้กล้องอยู่ ใต้ธาตุนะจ้าใต้ธาตุค่ะ อ่าจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไล่สดให้ดูค่ะว่าน้ำอยู่ระดับไหนจังหวัดหนองคายค่ะ